ไอ้ตัวตี้ รู้ไหมฮะ ก่อนหน้านี้ผมได้เข้าไปเล่นใน Terraria แล้วผมก็ได้เจออะไรบางอย่างใน Underground Underworld แต่ว่ามันคืออะไรเหรอ โดยสิ่งที่เราต้องไปหา มันจะอยู่ที่นรกฮะ อืม ไปเลยฮะ นี่คือนรกฮะ เป็นสถานที่ที่แบบว่า นี่คือนรกฮะ เป็นสถานที่ที่ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่พวกที่มันสมควรในนรกอยู่แล้วนะ อย่างเช่นพวกคุณไง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ <laughs> ซึ่งสิ่งที่ผมจะพาไปเจอนั้นจะอยู่ตรงขอบแมปฮะ เอาไปกันเลยฮะ โอ้โหเล่นสกไกลเลย โอ้โห เดี๋ยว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 นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ที่มันบั๊กอะไรเนี่ย บั๊ก jungle เหรอ ทำไมพื้น mud jungle มันแบบ อือหือ มันบั๊กอะไรเนี่ย คือพื้นแบบพื้นหลัง mud jungle น่ะ มันทะลุไปถึงนรก แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย มันทะลุลงมาถึงนรกเลยฮะ เออ เหลือเชื่อ <laughs> นี่นะฮะคือสิ่งมหัศจรรย์ที่แปลกโลก ถ้าท่านดูดีๆผม สิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายที่ท่านจะได้เห็น ท่านลองเดินไปทางซ้ายอีกฮะ ท่านจะเจอกับสิ่งที่ผมบอก ตัดต่อ นี่ฮะคือสิ่งที่ผมบอก พื้นหญ้าในนรกไงล่ะ <laughs> ในนรกนี้นั้น เราจะเห็นว่านรกแห่งนี้เมื่อก่อนมันจะไม่มีอะไรเลยฮะ นอกจากพื้นพื้นโล่งๆไม่มีอะไรเลยฮะ ในนรกแห่งนี้ฮะ ท่านจะได้คุ้นเคยกับสิ่งที่แบบเป็นพื้นปกติอะพื้นโง่ที่ไม่มีอะไรเลยอะตายก่อนไป แต่ว่าเมื่อท่านลองผ่านมาตรงเขตขอบแมปตรงเนี้ย ลองผ่านลงเขตขอบแมปตรงเนี้ย ท่านจะพบกับผืนหญ้าในนรกที่แน่นอนว่าท่านไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆเอาจริงคือผมยังไม่รู้ซ้ำว่ามีอยู่ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดแต่หัววันเลยเฮ้ยเอ้ยอย่าต่อต่อวานเฮ้ย ซึ่งถ้าท่านเดินไปเรื่อยๆท่านจะเจอกับต้นไม้ฮะ ต้นไม้ในนรกเนี่ยมีด้วยเหรอเนาะ <laughs> ผมอยากจะลองขุดมานานแล้วว่ามันต้นไม้อะไร เอ๊ะสิ่งที่เราขุดได้จะเป็นไม้ ashwood ฮะอ่ะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันปลูกได้เหรอ ถ้าเป็น ashwood มันน่าจะปลูกได้นะ ไหนขออนุญาตนะ ลองปลูกดูสิ เฮ้ย มันปลูกได้ครับมันมีต้นไม้งอกหนึ่งที่ เราแบบเป็นคนรักษาธรรมชาตินะ เรามาปลูกต้นไม้ที่ไหนไม่ปลูกมาปลูกในนรก เปล่าหรอกคือแบบเราเป็นแบบว่าอ่าเจ้าโลกไงเออเราแบบนอกจากพื้นโลกแบบเป็นสีเขียวเราอยากให้พื้นนรกเป็นสีเขียวด้วยไงอ่ะเราจะปลูกต้นไม้เป็นนรกด้วย <laughs> และนี่คือสิ่งมหัศจรรย์อันที่เก้าของโลกฮะ ต้นไม้นรก อยู่ในลาวา จริงๆเกมนี้สิ่งมหัศจรรย์เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงหรอก <laughs> ผมหวังว่าไปทนลาวาแล้วกัน จุ๋ม อ่า ขอโทษนะ มันไม่ทนลาวา <laughs> เรามาทดลองกันดีกว่าฮะว่าไม้แอดวูดนี่สามารถทำอะไรได้ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ดาบแอดวูดเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันแรงกว่าดาบไม้ธรรมดานี่ ใช่ไหม มันแรงกว่าดาบไม้แฮะ อ่ะคาสลามไม่ได้พวกคาสลามคาสลามตีสลามไอ้ตายเลยไอ้ตายเลย ตายแล้วอีกนิดเดียวเออตายแล้วยี่สิบสี่ damage มาแล้วมาอยู่แล้ว <laughs> เอาละฮะ เอาดาบนี้ไปอยู่ในคอลเลคชันไป <laughs> ผมขออนุญาตไปสร้างพวกเนี่ย แพลตฟอร์ม ผมขอดูโต๊ะ craft ของแอดวูดหน่อยสิ ถือว่าใช้ได้ฮะ <laughs> ก็สวยอยู่แหละ โต๊ะปกติฮะ รู้สึกว่าออกธีมแนวนรกขึ้นเยอะเลยแฮะ ว่าไป เฮ้ย ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ถือสวยใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ แต่ไม่สว่างเลย มืดตื้อๆเลย ประตู <laughs> เฮ้ย นี่ไง เตียงนอน เตียงนอนแอส มาถึงขั้นเมนูสุดท้ายที่เราต้องการแล้ว นี่คือเตียงนอนทำไมมืดจังเนี่ย เฮ้ย กว่าจะสว่างขึ้นได้ นี่คือเตียงนอนฮะ เตียงนอนที่ทำจากไม้นรกฮะ ใช่ ไม้นรกจะดีนั่นแหละ เอาล่ะฮะ เราจะปิดคลิปนี้ด้วยการนอน ในเตียงนรกนี่ เรียบร้อย สวัสดีฮะ บ๊ายบาย